สวัสดีครับ พบกับหุ้นเด็ด อี พี ที่สามแล้วนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาดูว่าเราจะสแกนได้ตัวไหนบ้างนะฮะ ทั้งหุ้นต้นทางแล้วก็หุ้นขาขึ้นเนาะ แต่ที่แน่ๆตอนนี้นะฮะ เซ็ตนี่วิ่งขึ้นมาแล้วจากเมื่อวานเนาะ ตอนนี้ครึ่งครึ่งวันวิ่งบวกขึ้นมาแล้วอีก สิบสี่จุดแปด จุดนะฮะ ตอนนี้ก็ถือว่าทรงทรงกราฟของเซตนี้ก็ถือว่าไปได้สวยนะฮะ แล้วก็ดูแล้วตอนนี้เข้าเขต overbought แล้วนะฮะ อาจจะไปได้อีกสักหน่อยนึงแล้วก็กลับตัวลงมานะครับ เซตมีโอกาสจะเป็นอย่างนั้นนะฮะ ถ้าจะเปิดดูกราฟ week สักนิดนึงเห็นไหมฮะ กราฟ week นี่ high high ตรงแท่งนี้นะฮะ หนึ่งสี่ห้าสี่จุดเก้าห้า อ้าวคิดง่ายๆว่า หนึ่งสี่ห้าห้า หนึ่งสี่ห้าห้า ถ้าณวันนี้ หนึ่งสี่ห้าห้า เซตยืนไม่ได้นะฮะ ถ้าวันนี้เซตยืนไม่ได้ หนึ่งสี่ห้าห้า แล้ววันต่อไปก็คืออ่าวันอังคารเนาะ วันจันทร์หยุด วันอังคารตลาดเปิดมาเป็นลงนะฮะ ตลาดถอยลงรับรองนะว่า จะกลายเป็นแท่งแดงกลับลงมาย่อตัวลงมานะฮะ กลายเป็นว่าตลาดยังไม่สามารถยืน หนึ่งสี่ห้าห้า ได้ก็จะปรับตัวลงมาอีกครั้งหนึ่ง ก็ต้องดูอีกทีนึงครับว่าจะลงมาแค่ไหนนะ เพราะว่ามันเป็นช่วงเดือนสุดท้ายของปีเนาะ มันอาจจะแบบเกิดแรงขายทำกำไรได้นะฮะ ก่อนที่มันจะ rebound ขึ้นเป็นรอบขึ้นอีกรอบหนึ่งนะฮะ แต่อันนี้คร่าวๆไว้ก่อนนะ ดูว่ามันจะยืน หนึ่งสี่ห้าห้า ได้ไหม ยืนไม่ได้ก็เตรียมตัวลงฮะสำหรับเซต ตอนนี้เรามาทำการสแกนกันเลยนะครับ ว่าเราสแกนแล้วเราจะได้หุ้นตัวไหนบ้างนะสำหรับครึ่งเช้าของวันนี้นะฮะ ลองสแกนดูเนาะ เราไปดูนะครับ หุ้นต้นทางตอนนี้สแกนได้อะไรบ้างนะฮะกำลังสแกนครับ อ่า ได้ตัวเดียวนะครับ ตอนนี้หุ้นต้นทางได้เอเชียนตัวเดียวนะครับสำหรับครึ่งวันนี้นะฮะ หุ้นต้นทางนี่สแกนติดเอเชียนตัวเดียวนะครับ เนาะ โอเคนะ เราเราไปดูหุ้นขาขึ้นนะครับ ว่ามันสแกนติดตัวไหนบ้างนะครับ หุ้นขาขึ้น หุ้นขาขึ้น สแกนดูนะครับ หุ้นขาขึ้น หุ้นขาขึ้นได้หลายตัวอยู่นะครับ ได้ เอ ไอ อี ได้ เอ คิว ยู เอ ได้ บี พี พี ได้ตัวเครน ได้กันคุณ ได้ เค ที บี ได้ เอส ซี ได้ ที แคป แล้วก็ได้ ที เอส อี นะครับ ก็ได้ทั้งหมด กี่ตัวครับเนี่ยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดได้เก้าตัวนะครับ ก็ได้หุ้นขาขึ้นอยู่เก้าตัว ยังไงหุ้นทั้งหมดที่สแกนติดก็ลองเอาไปพิจารณาเอาไปตัดสินใจในการเทรดในการลงทุนของ ของตัวเองดูนะครับ ว่าชอบหุ้นตัวไหนแล้วก็ลองไป เปิดกราฟดูลองไปวิเคราะห์ดูนะครับว่า โอเคไหมที่จะ เล่นมันนะฮะ เหมือนเดิมครับยังไง ก็ต้องบอกก่อนว่าไม่ได้ชี้นำนะฮะไม่ได้ชี้นำว่าให้เล่นตัวไหนแต่อันนี้คือสแกนให้ดูนะครับเผื่อใครที่นึกไม่ออกว่าจะเล่นหุ้นตัวไหนเนาะ ผมก็เลยทำเป็น หุ้นเด็ดไว้ให้ไปพิจารณากันเอาเองนะครับ ก็โอเคนะครับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับก็มาสแกนหุ้นให้ดูเนาะยังไงก็ฝากกดติดตามช่องนะฮะกดกระดิ่งให้ด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณมากครับ